อยากกินสเต็กปลาเหรอครับพาสต้า อยากกินสเต็กปลาอินทรีย่างแบบนี้ใช่ไหมครับแต่พาสต้าสงสัยว่าที่บ้านเราไม่มีเตาย่างแล้วจะทำยังไงใช่ไหมครับ วันนี้นะครับ SHARP WEE CLUB จะทำสเต็กปลาอินทรีย่างจากเตาอบไฟฟ้า SHARP รุ่นนี้เลยครับนี่ไงลูกเรามีเตาอบเราไม่ต้องใช้เตาย่างเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับก็เริ่มจากมีปลาอินทรีนะครับหั่นเป็นแว่นแบบนี้เลยเกลือครับแล้วก็พริกไทยเอาไว้หมักปลาอินทรีครับผมแล้วก็จะมีที่ใช้ทำซอสนะครับเราจะมีแตงกวาพาสเล่สับมายองเนส ไข่ต้มนะครับจะเลือกใช้เฉพาะไข่แดงอย่างเดียวแล้วก็มีผักที่เราเหมือนกับว่าจะไปย่างเพื่อกินเคียงกับสเต็กอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับวันนี้ผมมีพริกหวานสามสีนะครับมีมะเขือเทศมีฟักทองแล้วก็มีบรอกโคลีครับก่อนอื่นเรามาหมักเนื้อปลาก่อนนะครับง่ายๆผมก็จะโรยเกลือลงไปเลยครับไม่ต้องเยอะนะครับแล้วก็พริกไทยครับโรยให้ทั่วแบบนี้คลุกเคล้าให้ทั่ว ปกติถ้าทำเมนูประเภทย่างหรือพวกบาร์บีคิวเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ คือกว่าจะเตรียมเตาถ่านเสร็จนะครับถ้าในบ้านคุณอยู่ในบ้านแบบนี้นะไม่ได้มีที่โล่งๆนะครับก็ทำไม่ได้อีกเพราะว่าควันก็จะรบกวนใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณมีเตาอบไฟฟ้า SHARP หกสิบ ลิตรอันนี้นะครับสามารถทำได้ง่ายมากและที่สำคัญนะครับหกชิ้นนี้ผมสามารถย่างพร้อมกันในครั้งเดียวเลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือแกนหมุนแล้วก็ไม้บาร์บีคิวนะครับที่ให้มาพร้อมกับเตาอบไฟฟ้า SHARP หกสิบ ลิตรรุ่นนี้เลยครับผมตอนนี้เรามาเตรียมผักกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเสียบไม้กันดีกว่า พริกหวานครับ สีเขียวผมขอเป็นบรอกโคลีดีกว่าอ่าและคราวนี้ก็เอาปลาอินทรีของเราเสียบเข้าไปเลยครับ นี่ครับแบบนี้ง่ายๆครับผมขอปิดท้ายด้วยมะเขือเทศแล้วกันไว้ตรงหัว คราวนี้ก็ง่ายๆนะครับเตาอบไฟฟ้า SHARP รุ่นหกสิบลิตรนะครับจะมีแกนหมุนมาให้แบบนี้เลย เราเพียงแค่เอาไม้บาร์บีคิวที่เราเสียบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่เข้าไปครับซึ่งวิธีการใส่ก็ง่ายมาก ตึ๊กแค่นี้เอง ใส่ให้ครบทั้งหกไม้เลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะอบด้วยอุณหภูมินะครับสองร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสครับผม แล้วก็ใช้ไฟบนล่างแล้วก็มีพัดลมด้วยนะครับรวมกับแกนหมุนด้วยครับซึ่งจะเป็นอันสุดท้ายอันนี้เลยนะครับ ผมหมุนไปเลยครับ ใช้เวลาสามสิบนาทีครับ และที่สำคัญนะครับ เตาอบไฟฟ้า SHARP รุ่นนี้นะครับ จะมีหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ทำให้เรามองเห็นอาหารได้อย่างชัดเจน จะรู้ว่าสุกได้ที่หรือยังและสีสันน่ากินขนาดไหน ระหว่างที่เรารอปลาสุกนะครับ ผมก็จะมาทำทาท่าซอส ซึ่งเป็นซอสที่เหมาะกินกับพวกอาหารทะเลมากครับ วัตถุดิบของเรานะครับ ก็จะมีไข่ต้มสุก มายองเนสครับ แตงกวาดอง แล้วก็พาสลีย์ครับผม ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยนะครับ แค่นี้เอง เริ่มจากใส่ไข่แดงลงไปก่อน หลังจากนั้นเราจะเอาไข่แดงนะครับ ไปตีให้ร่วนก่อนด้วยเครื่องผสมอาหารนะครับ ตีจนไข่แดงร่วนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่มายองเนส แล้วก็ตามด้วยแตงกวาดองนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือครับ ใส่พาสลีย์สับละเอียดลงไปครับ และก็ตีต่อให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ และตอนนี้ปลาของเราก็ได้ที่แล้วนะครับ เวลาจะเอาออกก็ไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีเหล็กที่ใช้ช่วยจับแกนหมุนเพื่อที่จะยกของออกจากเตาอบไฟฟ้าครับ เห็นไหมครับว่าการใช้เตาอบไฟฟ้าในระบบแบบหมุนแบบนี้นะครับ เนื้อปลาจะไม่ติดกับกระทะหรือติดกับเตาย่างเหมือนไม่เหมือนที่เราย่างด้วยเตาถ่านหรือว่ากระทะเลยนะครับ ไม่มีติดเลย เสร็จแล้วครับเมนูสเต็กปลาอินทรีย่างพาสต้าเชื่อคุณพ่อยังครับว่าสเต็กปลาอินทรีย่างเนี่ยไม่ต้องมีเตาย่างก็ทำได้ ใครที่อยากทำอาหารง่ายๆสไตล์เชฟพ่อลูกอ่อนนะครับ ก็มากดติดตามกันได้ที่ SHARP WEE CLUB นะครับผมตรงนี้เลยครับ มีแล้วพ่อมีหนวดแล้ว อืม